สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าบ่พ้อกับกุจีหน่อยด้นเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปด้นเติมเนาะจ้าพี่น้องจ้าพอดีกุจีหน่อยได้รับพัสดุ พี่น้องจ้าแต่กุจีหน่อยฮู้ว่า อีหยังเนาะจ้าพี่น้องจ้าอยู่ข้างในเนาะจ้าเป็นของขวัญร่วมย้อนเนาะจ้าของขวัญวันเกิดของขวัญ ปีใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ้าร่วมย้อนเนาะจ้ากว่าสิได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าโอเคเนาะจ้าเบิ่งข้างในว่าสิเป็นหยังแต่กากุจีหน่อยหูอยู่เนาะจ้าว่าข้างในเป็นหยังเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้าว่าคือหยังเนาะจ้า เต้นเต้นเต้น รอด้นจ้าพี่น้องจ้ารอตั้งแต่วันเกิดวันที่9ตุลาเนาะจ้านี่สิสิ้นเดือน มกราแล้วเนาะจ้า มันคืออะไรเอ่ย มันคือหยัง มันคือหยังเดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าว่ามันคือหยังนะจ๊ะ แอะแอะแอะ มาแล้วมาแล้ว เอเอเอ นี่จ้าพี่น้องจ้า ป้าพี่น้องจ้าสีนี่ว่าสีใดกุจีหน่อยล่อตั้ง ตุลาพฤศจิกา ตั้งแต่เขาเปิดโต้เนาะจ้าพี่น้องจ้าตั้งแต่เปิดโต้ตุลาพฤศจิกาท่านว่ามกรา4 เดือนเต็มๆจ้าเพราะว่าสีนี่หายากเนาะจ้า เพิ่งได้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวกูจีหน่อยไปเอากรรไกรแป๊บนึง นี่ อันนี้นี่โอ้ย เดี๋ยวดูว่าสี ตามที่เรา ชอบหรือเปล่าเอ่ย อันนี้คือใบเซตนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่คือใบเซตนะจ๊ะ ใบเซตมาพร้อม เด้ ป้าพี่น้องจ๋า โอ้ย สั่นไปเมิดอรด นี่ อุ้ย สีม่วงมันบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอาจจะเป็นน่ะ แต่กุจีหน่อยไปเบิ่งของจริงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ที่ช็อป Apple สิงคโปร์เนาะจ้ะช่วงที่ออกใหม่ๆนะจ้ะพี่น้องจ๋า สีทองสีอื่นกุจีหน่อยว่าบ่งาม สีม่วงกุจีหน่อยว่างามนี่จ้ะพี่น้องจ๋า งามอีหลีตัวจริงของจริงงามอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ คือเก่าพี่น้องจ๋าบ่มีหยังจ้ะ มีที่ชาร์จนี่จ้ะ แล้วก็บ่มีหยังเนาะจ้ะบ่มีหยังเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า กุจีหน่อยว่ากล่องมันใหญ่กว่าiPhone 13 กุจีหน่อยบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงโควิดบ่ได้ซื้อกุจีหน่อย มี iPhone 12 Pro Max อันนี้ iPhone 14 Pro Max เนาะจ้ะ กุจีหน่อยว่าตรง ดีไซน์ตรงกล่องนี่ใหญ่กว่า 13 กุจีหน่อยบ่ฮู้เพราะว่ากุจีหน่อยบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ อันนี้ 14จ้ะ เบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งนี่เนาะจ้ะเพราะว่าสวีเดนครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันเลยคล้ายๆสีดำเนาะจ้ะที่จริงเป็นสีม่วงจ้ะ โอ้ยหรูหราหมาเห่าอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะงามอีหลียอมรับว่าสีนี่งามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ สีม่วงมันสิเห็น สีออกนิดๆเนาะจ้ะแต่ก็สิเบิ่งว่า หัวเป็นสีม่วงงามจ้ะถืกใจอีหลีจ้ะถืกใจ 14 Pro Max เนาะจ้ะ ปุ้ย ป้านี่จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ขอบคุณคุณชายที่บ้านเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ ถึงใจอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าถึงเวลาต้องเปลี่ยนเนาะจ้ะเพราะว่าอันเก่าiPhone 12 Pro Max กุจีหน่อยเฮ็ดหน้าจอโทรศัพท์แตกเนาะจ้ะแต่ว่าคุณวิลลี่บ่ได้ซื้อ พร้อมกันเนาะจ้ะคุณวิลลี่สิรับถอดจากกุจีหน่อยอีกเทื่อนึงแล้วก็ของใหม่นี่ก็ให้กุจีหน่อยเนาะจ้ะกุจีหน่อยก็เลยไปเปลี่ยนหน้าจอ โทรศัพท์เครื่องเก่าให้คุณวิลลี่แล้วก็กุจีหน่อยก็ได้เครื่องใหม่เนาะจ้ะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าถึงใจอีหลีจ้ะงามสมคำล่ำลืออีหลีจ้ะ จังได๋กุจีหน่อยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กุจีหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกุจีหน่อยขอไปเล่นนะเด้อจ้ะว่ามันมีลูกเล่นหยังแน่เด้อจ้ะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายบาย